พอมีน้ำดึงทำนาเนี่ยเขาก็ทำนากันได้นะน้ำมีนะ ทีนี้น้ำมันไม่มี ปีนี้แห้งแห้งแท้ๆเลย
พื้นที่ตอนล่างของลุ่มน้ำยมนั้น สภาพภูมิประเทศไม่เอื้ออำนวยในการพัฒนาเป็นโครงการประเภทอ่างเก็บน้ำ แต่เหมาะสมกับการก่อสร้างโครงการประเภทประตูระบายน้ำเพื่อเก็บกักน้ำในแม่น้ำยมไว้ใช้ในฤดูแล้ง ร่วมกับการขุดลอกแม่น้ำยมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ แนวทางดังกล่าวจึงเป็นแนวทางที่สามารถนำมาใช้แก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำเพื่อการเพาะปลูกและการบรรเทาอุทกภัยในพื้นที่เกษตรกรรมและชุมชน กรมชลประทานได้บรรจุโครงการอาคารบังคับน้ำในแม่น้ำยมตอนล่าง จังหวัดพิจิตร พิษณุโลก สี่ โครงการ ภายใต้แผนยุทธศาสตร์การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของคณะรักษาความสงบเรียบร้อยแห่งชาติ คสช.และมีความจำเป็นต้องศึกษาวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการ ขอบเขตการศึกษาของโครงการ ประกอบด้วย หนึ่ง การศึกษาความเหมาะสมของโครงการ สอง การศึกษาด้านสิ่งแวดล้อม สาม การศึกษาด้านเศรษฐกิจสังคมและเศรษฐศาสตร์โครงการ สี่ การดำเนินงานด้านประชาสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของประชาชน กรมชลประทานได้ให้ความสำคัญต่อกระบวนการการมีส่วนร่วมของประชาชน และพร้อมรับฟังความคิดเห็น ข้อเสนอแนะต่อการพัฒนาโครงการ จากประชาชนที่ได้รับผลกระทบของโครงการ ผู้แทนหน่วยงานราชการ และรัฐวิสาหกิจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้นำชุมชน และประชาชนในพื้นที่โครงการ มีการดำเนินงานจัดประชุมรับฟังความคิดเห็นทั้งสิ้น สี่ ครั้ง โดยได้ดำเนินการมาเป็นลำดับ การประชุมปฐมนิเทศโครงการ การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่หนึ่ง การประชุมกลุ่มย่อยครั้งที่สอง การประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการ ซึ่งข้อคิดเห็นทั้งหมดนำไปสู่การวางโครงการ และมาตรการในการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมทั้งสี่แห่งของโครงการ โดยรายละเอียดโครงการของประตูระบายน้ำทั้งสี่แห่งมีดังต่อไปนี้ โครงการประตูระบายน้ำท่านางงาม ที่ตั้งประตูระบายน้ำตั้งอยู่ที่หมู่สิบ ตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก รูปแบบการก่อสร้างประตูระบายน้ำเป็นการก่อสร้างในช่องลัด ชนิดของประตูระบายน้ำเป็นประตูบานเหล็กโค้ง ความสูงของอาคาร สิบสี่จุดห้า เมตร ความกว้างของอาคาร เจ็ดสิบสอง เมตร ขนาดของบานประตูกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร สูง แปด เมตร จำนวน ห้า บาน ปริมาตรเก็บกัก ห้าจุดแปดเก้า ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเก็บกักตามลำน้ำในลำน้ำยม ยี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตร ความลึกผิวน้ำที่ระดับเก็บกักถึงท้องลำน้ำ เก้าจุดห้า เมตร โครงการประตูระบายน้ำท่านางงาม ประมาณการค่าก่อสร้าง สองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสอง ล้านบาท โครงการประตูระบายน้ำท่าแห ที่ตั้งของประตูระบายน้ำตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ด ตำบลกำแพงดิน อำเภอสามงาม จังหวัดพิจิตร รูปแบบการก่อสร้างประตูระบายน้ำ เป็นการก่อสร้างในช่องลัด ชนิดของประตูระบายน้ำ เป็นประตูบานเหล็กตรง ความสูงของอาคาร สิบสอง เมตร ความกว้างของอาคาร สี่สิบหกจุดหก เมตร ขนาดของบานประตูกว้าง เก้า เมตร สูง สิบ เมตร จำนวน สี่ บาน ปริมาตรเก็บกักเฉพาะในลำน้ำยม สิบสองจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเก็บกักตามลำน้ำในลำน้ำยม สามสิบสี่จุดสอง กิโลเมตร ความลึกผิวน้ำที่ระดับเก็บกักถึงท้องลำน้ำ แปดจุดห้า เมตร โครงการประตูระบายน้ำท่าแห ประมาณการค่าก่อสร้าง สองร้อยสี่สิบสองจุดสอง ล้านบาท โครงการประตูระบายน้ำบ้านวังจิก ที่ตั้งประตูระบายน้ำตั้งอยู่ที่หมู่หก ตำบลวังจิก อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร รูปแบบการก่อสร้างประตูระบายน้ำ เป็นการก่อสร้างในช่องลัด ชนิดของประตูระบายน้ำ เป็นประตูบานเหล็กโค้ง ความสูงของอาคาร สิบสองจุดเจ็ด เมตร ความกว้างของอาคาร เจ็ดสิบสองจุดห้า เมตร ขนาดของบานประตูกว้าง สิบสองจุดห้า เมตร สูง แปด เมตร จำนวน ห้า บาน ปริมาตรเก็บกักเฉพาะในลำน้ำยม สี่จุดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเก็บกักตามลำน้ำในลำน้ำยม ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตร ความลึกผิวน้ำที่ระดับเก็บกักถึงท้องลำน้ำ เจ็ดจุดห้า เมตร โครงการประตูระบายน้ำบ้านวังจิก ประมาณการค่าก่อสร้าง สามร้อยหกจุดหก ล้านบาท โครงการประตูระบายน้ำโพประทับช้าง ที่ตั้งประตูระบายน้ำ ตั้งอยู่ที่หมู่สอง ตำบลไผ่ท่าโพ อำเภอโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร รูปแบบการก่อสร้างประตูระบายน้ำ เป็นการก่อสร้างในช่องลัด ชนิดของประตูระบายน้ำ เป็นประตูบานเหล็กโค้ง ความสูงของอาคาร สิบสี่ เมตร ความกว้างของอาคาร สี่สิบหกจุดหก เมตร ขนาดของบานประตู กว้าง สิบสอง เมตร สูง แปด เมตร จำนวน ห้า บาน ปริมาตรเก็บกัก เฉพาะในแม่น้ำยม สามจุดหนึ่งห้า ล้านลูกบาศก์เมตร ระยะเก็บกักตามลำน้ำในลำน้ำยม สิบเก้าจุดสอง กิโลเมตร ความลึกผิวน้ำที่ระดับเก็บกักถึงท้องลำน้ำ สิบเอ็ดจุดห้า เมตร โครงการประตูระบายน้ำโพประทับช้าง ประมาณการค่าก่อสร้าง สองร้อยสามสิบแปดจุดแปด ล้านบาท ผลประโยชน์ของโครงการ หนึ่ง เป็นแหล่งเก็บกักน้ำไว้ใช้ในการเพาะปลูกในพื้นที่เกษตรกรรม ซึ่งขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง สอง เป็นแหล่งเก็บกักน้ำสำหรับอุปโภค บริโภค ของประชาชน ตลอดจนสัตว์เลี้ยงในฤดูแล้ง สาม เพื่อบรรเทาความเสียหายเนื่องจากอุทกภัย สี่ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของราษฎรที่อยู่ในเขตพื้นที่โครงการ
อยากให้มาตั้งนานแล้วเขาบอกว่าเดือนโน้นจะมาเดือนนี้ก็มาก็คอยคอยไม่เห็นมาสักที
อืมถ้ามีประตูก็สบายหน่อยดิได้กักน้ำไว้ ทำเกษตรอะไรเราอะไรเราก็ไม่อดไม่อยาก เราก็ปลูกแล้วก็ทำ
ถ้ามีดีมากเลยครับ แม่น้ำยมเราจะได้กักไว้เป็นขั้นเป็นตอน
อย่างกับพระเจ้าอยู่หัวนะพระเจ้าแผ่นดินเขา เศรษฐกิจพอเพียง